เรือโยงไม้สอสร้อยเพชรนะคะ ลากนิ่งๆนุ่มๆดูจากเชือกและเลียดและเลียดน้ำเป็นเรือสินค้าหนักแน่นอน ดูเรือโป๊ะกันนะคะขนอะไรมาโอ้โห เกล็ดหินนะผู้ชม เกล็ดหินในหินเกล็ด <laughs> สี่เรือโป๊ะนะคะเรือโป๊ะของอรพันธ์ ดูเรือด้านหน้านะคะเรือโยง อยู่กลางสามแยกน้ำวน ตอนนี้น้ำก็เบาแรงลงนะคะความกระแสน้ำเบาบางลงก็ทำให้เรือโยงไม้เดินเรือได้สะดวกขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือได้นะคะ เอียงฝั่งโน้นนิดนึงดึงเต็มที่ นี่ก็ดึงได้เป๊ะมากเลยเรือทำให้เรือโป๊ะอยู่กลางสามแยกน้ำวนแล้วเดี๋ยวเวลาช่วงเลี้ยวเรือมันจะ ไหลมาฝั่งวัดพนัญเชิงนะคะเพราะว่าน้ำเจ้าพระยาผลัก โอ้โห ดูเชือกดูเชือกในน้ำปืดปืด เชือกสองเส้นนะคะท่านผู้ชม มุมกว้าง สี่เรือโป๊ะ ค่อยๆไหลไปไหลนุ่มๆนี่ก็เรือตรงท้ายนะคะสมนพ91ทางสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วงเรือผ่านสามแยกน้ำวนนี่ชาวเรือจะออกมายืนนอกบ้านกันหมดเลยนะคะ ออกมาช่วยดูแลเชือก พี่ฝรั่งคนนี้ก็มีวิทยุสื่อสาร โอ้ยเข้าได้สวยเข้าได้สวย กลางสามแยกน้ำมนต์เลยนะคะเรือโป๊ะลำสุดท้าย ไปแบบนุ่มๆไหลตามกระแสน้ำนะคะ เรือตรงท้ายก่อนจะปลดเชือกนี่จะดึงเรือโป๊ะให้ตรงกันนะคะ ตั้งขบวนให้ตรงแล้วถึงจะปลดเชือก บางขบวนก็จะไปกับขบวนสินค้าเลยนะคะไม่ปลดแล้วแต่ คำสั่งแล้วแต่งาน นี่ก็พี่กัปตันออกมาปลดเองเลยท่านผู้ชม หย่อนลงไปแล้ว หมดหน้าที่ของเรือตรงท้ายนะคะเป็นความรับผิดชอบของพี่เรือยงด้านหน้า ลำเดียวเลยสุดยอด การทำงานของพี่ๆชาวเรือนี่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ รับผิดชอบทั้งเรือรับผิดชอบทั้งทรัพย์สิน พี่ชาวเรือบอกว่าทำงานบนเรือทำงานไม่เป็นเวลาครับเรียกมาไหร่ก็ต้องไปเลยดึกๆเดินๆก็ต้องไปนี่ขบวนนี้ก็อาจจะออกมาตี 3ตี 4จากต้นสายจากท่าเรือนะคะ หินเกล็ดไปรับที่ท่าเรือ ตอนนี้มาถึงอยุธยาสามแยกน้ำวนก็ตอนนี้ก็มันน่าจะ7 โมงเช้า7 โมงตรงนะตุ้มก็ไม่ได้ดูในเวลา7 โมงตรงนะคะประมาณนี้นะคะเช้าตรู่ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม นี่ ขบวนเรือลำนี้น่าจะมีงานต่อนะคะวิ่งไปเส้น อยุธยาป่าโมกวิ่งไปเส้นป่าโมกนะคะจะไปป่าโมกอ่างทองน่าจะไปรับ เรือทราย มีงานต่อนะคะวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ